เก็บละ สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องทุกคน พอกันคือเก่า
อะไร บ่เห็น
สายละมือนี่
บ่เห็นสักเลย
มันเบียดแล้ว
เบี้ยนเบี้ยน เบียดเพลง
หมอบ่เป็นตาได้เด้อ ขึ้นบ่ได้
คือเรื่องของไม่เขาเ
โอเคสิ
อ๋อสิ มันได้เลย
ไม่ อย่า
ไว้อ่อนเดี๋ยวนี้เอาอยู่
ขายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อีกา เผา อ้า อ่านี่จับเลยจับ จับคอจับคอ
เออเออขูดเออเออ
หักคอ
นะคะขา
คือตาปูแต่
โอ้ย
อืมครับ
ฮักฮักขืน เกิดมือสิพี่น้องเอ้ย จับขึ้นสูงๆก่อน เรียบร้อยมาในไปรู้สมบูรณ์ ขนาดโตสำนีนะมายังเนียบเนียบเนียบ
เอาจับเอาให้เบิ่งหน่อย
เพราะทุกมือจนว่าอาบเห็ด เป็นตัวใหญ่เนี่ยสิกงกุ้งขี้ดินไปเลยนะไหม คงแผลได้ไหม
โอ้ยยาวเลย
ไป หยุดไป
ป้าแรงขึ้นเลย
โอ้โคตรอันตราย มันได้ยิงเด็ก
บ่ได้ บ่ได้แท้ๆแน่นี่
มันยิง
หาตัวใหม่ก่อนนี่ คือตัวนิ้ว ก็เรื่อยๆเห็นอยู่
บีอันเพิ่นบ่เห็น มันเหมไปแท้แล้ว
ไปเลย
อันนี้นะ
ของกูพี่ ได้นี่
เด้ในหมองตุปูออกมาได้มาแล่แล้ว เอานั่นนะ
มันไหนกันไม่ใช่นิว
พี่พี่ข้างข้างเบียดเบียดมาข้างพี่เลยผู้แล่เลยผู้ผู้
ไหนแหละ เห็นแบบๆจะว่าไงอยู่
ขึ้นงาซื้อแน่แม่ขางแกนะ พี่ขึ้นงาซื้อนั่นได้แล่อีกเลย
โอ้ย คือติดเอ็นแลนด์ฮะ
หนักกระปอม เห็นขากกระดอกนี่ได้อยากแล่อีกเลย
นี่จะบอกกับพ่อกับพ่อของเห็น
อันนี้นะ
อยู่แล้วดูหีบนะ โอเคฟู ก็ไปจัดการมัน
ไม่ใช่การมัน
มันสิบีอะไร
เฮ้ยเขาเบิ่งเสียเอาขางคนน่ะ เอาซื้อ
มันเบี้ยนแล้ว
เบียดแล้ว
ทำไรคือน้ำเด้อสู
ผมไปยังคน
หายิงกับบ๊อบบริหาหัว เวาะไปนะสิเจ้า นิ้วก็มีแต่เออแต่เอออย่างเดียว เห็นอยู่บ่ เห็น
หยาบเลยคือ
งูลงพื้นไหมจัก โอ้คะแนวนี่คนสิขึ้นน้ำก็จะมันสิโดดไปทางใดเด้อ
หันมุกงา
สาลงทุนก็บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ทำ
สาลงทุนขึ้นน้ำ แล่นสัตว์เขาก็ไผ่เรียบร้อย เขาก็ให้บ้าน น้องนิ้วจักเมาแตะแนมหาอหยัง ก็ป้อมจะสิโดดซับหัวจังยังบ่เห็น
บอกมันไกลถึงแดง
ซ้ายละเออ ขี่กระปุกเฮา
ขี่กระปุก มันขี่กระปุกขี่ขี่มาสัตว์
ไปใช่แหละ
น่ะ
เห็นอยู่
กินหาไปใส่รถอันนี้ขึ้นไม่ได้หม่วงนี่ไงเนี่ย
บ่
ไงไง
โอ้อีกาใหญ่
นิ้ว
บ่เห็นเลย
เห็นคือน้ำสำนีเสียนยัง
ไม่ใช่แหละ
ออกกอดเลยกอดที่เออในมือ
มึงก็โตกันแล้วเนี่ย
คนละโต
รู้นิวดูดู
ตัวหนึ่งสีเขียว
อืม
อ๋อ
นี่คือพวกไง
น้ำน้ำน้ำ
แล้วกูจะไปทางใด
มันอยู่ในนี่แล้วมันสิไปใช้เด้
มันจะขึ้นน้ำเราไปงานน้อยๆนั่น
ยิ่งถือเลยกูยิ่งถือเลย
ยิงถือตัวนี้คือตกเสือสุดบ้าบ่
ต้นถือเลย
บ่ถึงแล้วบ่ยิงตัวใหม่
เออจังไรจังน้ำตัวนี้นะตัวนี้เห็นกู
เออ
อย่าเท่าไปข้อแดงเนาะ
หมูคนนี้คือนี่ต้มใหญ่เลยนี่เว้ย
ตัวไม่ยามันอันนี้
ตัวเมียคนว่าอีก มักง่วงก็โห
เนี่ยตัวเนี่ยตัว
ตลาดน้ำโอมโห ออกละ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
พี่พี่พี่
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เอาไหมเนี่ย โอ้โห เมื่อเรามีตาตาถิ่มโลกของทุนมึงนะฮะ โอ้ทุนแต่ละบัก
โตแล้วเนี่ย
ไม่ได้ก่อนกัน
โอ้ย เรียบร้อย
มึงเอากูเว้ย
เล็ดเลย ราคามันบุบอัดตรงกัน
มันใช่เลย มันขึ้นงาได้เลยก็
ไอ้นี่เรื่องคุณคือวิ่งคนหาเก็บเด้อ
ขึ้นไปขึ้นไป
นี่เซ็ตไปทีเรียบร้อย
ไม่ผู้สาวฮะ สาวสมโอ
ยิงก่อน
เห็นอยู่บ่
เปิดพลังค่าเขาได้
เดี๋ยวยิ่งปิ่นเข่าทั้งหมู่เพื่อนพ้นด้วย คือไม่ใช่สายบึงนิ้วไหลตั้งให้หน้านี่
ไอ้นี่ด้วย เราได้ขี่รถ
ยังมันบ่โดดง่ายได้กระป๋องคอแดงนะ โอ้มี
หมดนี่ได้
จะมันขืนง่ายได้อี
ไง
โอ้มี มันบ่โดดได้กระป๋องนี่นะ
อ่า
สั่นกยานบ่โดด
น้อยแม่เลย
มันบ่คือกระป๋องกาได้ สั่นจนปิววิววิววิวบ่โดดได้กระป๋องนี่
นี่มาทุ่มทื่อแล้วนะ
บ่เห็นนี่ติ
แต่ว่าไม่ไปถึงว่าผมนี่
แต่สะได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยแลกเอาซะบ่ เห็นกระป๋อมตัวใดก็สำแลกเอา ได้ตัวหนึ่งบ่ได้ตัวหนึ่ง อันนี้ก็ยังกันว่าตัว
โอ้แดงนะ
ยังว่าตัวเดียวกันอยู่นี่ก็ได้
โบราณพวกค้างมันต่างกัน
คือไปซะต้นต่ำๆนึง ยังมาถึงงาได้ร้อยงามันก็กี้เจิงอยู่นี่ก็ได้
ฉันว่าคงอ่ะอ่ะ
เอานะ
ไปหาได้
เห็นแล้วพี่น้อง
โอ้ทาคูทาคูเสร็จมัน
ใช้ยิงมันดิ
หนานี่
เออ
ยิง
ยิงใส่นี่
มึงยิงหมดแล้วกูยิง
ยิงกันแล้วมึง
เบ้นะพี่น้อง
ดี
คนละโตอีกบ่ โว้ ยิงยิงยิง
ตกไปเลยนะ
บักหนึ่งอยู่ทึ่งบักหนึ่งอยู่ลุ่ม ถือแล้วนะนะ
สามบอก
สั่นลงมาเขาถือแล้วก็ได้ ยังยังยังนิ้ว
โอ้น้ำตายเด้อ
ยังยังสวงอยู่
นี่
สั่นสั่นบ่านี่พอแล้วพอแล้ว
เลือดออกแล้ว
มึงบ่ตาย
อย่ามาอย่ามาไปไปพี่
ไอ้ก้อนข้ามก่อน
จะจับแห้งได้หรอว่าสิหมุนเลย
เดี๋ยว
มันบ่ได้ตาย
จับเอานิ้ว จับเอา
เอานี่คือพงก่อน
ทุนดีดเอาก็ได้
เดี๋ยวอะไรบ่
อื้อถีบลงมา อันนี้บ่
อืมอันนี้แหละ
โอ้
เปียกว่ามีแต่เลือด
มีไข่เลย
ไข่หายตัวผู้
โอ้โห
ตัวผู้หรือตัวแม่
ตรงนี้
เลือดแตก เรียบร้อย ไพ่กับแหวกเข้ามา
โอ้เรียบร้อยได้เสียงเปียกแบบจะ
มามา บ่ได้ก็แจ๋มานำเนาะ
เอาคือเอาหมวกมานำไป
เอาดูแล้วเอานี่
หมวกตัวหน่อยใหญ่
ข้าหนึ่งเอาแล่นขึ้นต้นไม้คือเก่าอีก
นะคะ
หาขาเนี่ย
อืม
ผมเลือดนี่
หัวดีแป้งเลยจ้ะ
โอ้ตอนนี้อยู่ในดงจักจั่น โอ้ เสียงจักจั่นห้องสนั่นนี่ โอ้ยิงกับพ่อมีว่าไปถือยิงจักจั่น โอ้ตัวน้อยๆนะโอ้ถือบ่ นั่นนี่มีว่ากูนี่ โอ้มาพี่น้อง คอแดง ตัวน้องนี่มันทุนขาดกับแมนดีปากเจ้าของ เสียงจักจั่นดังกว่าอีก เก็บเอาดูตัวที่ห้องจันจันจันนะ ก็คือนี่เองนี่ ตัวที่มันห้องยันจันจันจันนะพี่น้องเอ้ย จักกะจัน
นี่กระจาย
อืม ติมาสอบมาทุนไปแล้วบาทนี่ ยิ่งบ่แม่นติมาทุนไปเลย
โอ้ยนิว
ไปใช้บริเวณ
ง่ายแล้วเออเนี่ย
โอ้โห
ทุนน่ะ
โอ้
เอ้า ยิ่ง
ตายเนาะ
อ๋อสอดป้าย
โอ้ ยิ่งพลบาทก็พอ มึงเห็นอยู่บ่
เออมีป้าย
เห็นอยู่บ่นิว
เอ็นนิ่งไหลมันโดนแล้ว
เห็นอยู่บ่อม
เห็นมันเขานี่
เอาไปซะ พ่ออะไรยิ่งพลบาทเอ้าคำไรตัวนี้ย่างเมื่อ อือ ปาดโต
สุดแรงสุด
ปลิวไปน้ำลมเลย ปลิวไปกับสายลมไปเลยนะ เป็นตะหน่าย เป็นไรหมุนบ่ลองดู
หมุน วิ่งแบบ
ห้อยเขามาให้เสือนี่ไม่เขาให้เรายิ่งกระป๋อมกันไปจาก
เหนื่อยไหม
เทื่อน้ำมันบางกอกนะอ๋อตัวอันนี้
เช็ดกระหมอง
เขากระโตสลัง แล้วสะอาด แน่พี่ช้าง แน่บ่ถือค่ะ
เขาเขาเขาเด็กค่ะ
ใช่แหละเออ
มันจะตอนนี้มันตกเลยเขาบักขับ
ร้าน
ตกแล้ว
เรา
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่แหละ
โอ้ไม่ตายหรอก
หัวใต้เลยเพื่อน
โอ้ตอนเงาวะเลย
ตกหัว
มาลุ้นกันว่าต้นนี้สิได้หรือสิเสีย หนักละฮะเรียบร้อย มีแต่บักแม่นๆ โอ้เบิ่งดู
นี่แหละ ทีม ขอพากัน
มาเบิ่งดู กระโดดแท้
คืนมันแห้ง
ครบอย่างเงี้ยคือกระโดดโอ้โต๊ะซ้ำนี่ละเหมือนนั้นเนาะเนี่ย
ใหญ่กว่านี้
โอ้ยเบิ่งกกหางนะกว่า
เออสำนี่แต่ว่ากระตัวมันใหญ่กว่านี้ มันอ้วนตัวน่ะ
ตัวนี้ป่ะจ๊ะ
ตัวนี้มันจ่อย
จัก ซ้ำนี่
อืม
ไม่ใช่มันถือทุนตอนนั้นมัน
ถือทุนตอนนั้นมันจ่อยเนาะ
อืม
อ่าแน่มึงดูผู้
เราทุนสัตว์นี่มันก็แห้งเด้อ ทุนตอน
อ๋อต้นนี้ย่านอันน่ะอยู่ ยันแรกเอาอยู่ตัวนี้นะ โอ้ของหมอกในต้นไม้
ปากจะปากจะปาก
บนเก่าอะไร โอ้
มานี่ นิ้ว เอาเลย
โอ้ นิ้วแม่นเว้ย
อันเราขึ้นมา
อย่า เรียบร้อยอีกเลย
หัวแตกเลย
เรียบร้อยสุดยอดสุดยอด
ปืนปืนกัน
คะแนนนี่มันก็คืออยู่คะแนนนี่
เนาะยิ่งแม่นำคือมันหมักรุ่นใหม่ทุ่มมาเจ้าแม่นดิ
ใส่ย่านเลยเนาะ
เห็นเห็นอย่าปากอย่าปาก
ฟ้ามันสิยามได้ยินนี่โอ้ยแม่นิว ไปอยู่ผู้อยู่ผู้อ่ะผู้มันใกล้ผู้สำนี่ฮะ ไปอยู่ทางไกลๆแท้แท้
ไม่เห็นหรอกนี่
ในลำโค้งนะ
โอ้
อื้อผู้ หอทึ่งผู้เลย
โห
หอผู้เลย บ่ได้ตัวนี้ฮะ
สรุปเลยบ่ได้
บ่ได้บ่ได้ตัวนี้นะ
เอาขึ้นยกขึ้นมา
สิของเอานี่ จับกล้องดูนิ้ว
เวียได้ไง เวียน
เห็นอีกแล้ว
พอแล้วอยากเสียว
อยากเคี้ยวเขา เขาอยากเคี้ยวมึงดูสิได้อยู่บ่
บ่เห็นสับ
ฮะ
ขึ้นน้ำโอ้
เอาไอ้แม่น ยึดเมียนบ่ เขาจะขึ้นเอง
ต้นน้อยๆพี่น้องเอ้ยตรงนี้ขึ้นน้ำ
บิ๊กเห็นตัวหนึ่ง
พ่อสองหยัดเคียวไปเลย อ๋อก็คนนิ้ว
อย่าเลยสเต็ปจับนี่
พอสองโตไปเลยพี่น้องเอ้ย
นี่สเต็ปจับนี่
ต้นน้อยๆอยู่สองซะเนาะ
ไว้บอกคนละตัวกัน
ฮักขาแล้วนี่
โคตรฮักไปเลยเด้ ปอโต สุดยอดเจ้าเอ้ย
ดิ
ทีหลังมา
หลังมาดูหลังเขียวนะโอ้ย
อยากเคี้ยวสองตัว
เอาอ่ะมันเอา
โอ้ย
เอาหวาน
เอาว่าแรงบ่แม่นเลยเนาะ
ว่าก็ตกมาคือสิตกน้อยแท้ ต้นน้อยๆได้ยังอยู่สองห้อย
เห็นอ่ะเห็น
เอาวะ
ไม่งงทางน้ำลายนี่
นี่บักเอฟเลย
อืมตีกันนะ
หือตาหูตาหู
อืม
หย่องกันหมอนี่เลยใหญ่
โมนิตาบอด
หมอนี่ก็ใหญ่ใหญ่
หือ
อืมอืม
หัวนี่ยอมแพ้
จับขึ้นมาดูนี่ นับดูจักโต นับดู ส่วนลายแต่กระบองกว่าเนาะ
ขาน้อยมาควบคุมอืม
มือเจ้าก็บ่บ่เป็น
นับได้ไหมจักโตนะ
สอง
อ๋อโธ่
อย่าอันนี้หาอันนี้ สอง สี่ นี่นี่สี่
สี่วะ
สี่ใส่
ผลงานในมือนี้ประมาณสิบเก้าโต สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวนี้มาแม่นตอนถ่าย ว้าว สุดยอดสุดยอด มานี่เขาจบคลิปเท่านี้แล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี